บริษัทพี่น้องสุขุสุคน มีหยังมาให้เบิง พากันไม่ยางใช้หน้าเท้าไหม ร้านทองหลายหลายพี่น้องเบิง คุณน่ะ ซื้อเป็นยายมินนี่จักเส้นอยู่ อืม มา ซื้อไปยายมินนี่ เต้นล้ำร้องเพลงน้ำข่อย ปะ พระเอกข่อยสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีไหมครับ
พากันมาย่างใช้ได้เท้าบุหรี่ว่าฝนตกเหมือนมือสิพากันไปใส่บุบัดนี่ หาหมองไปบ่พอพี่น้อง สุดยอดเลยพากันไปกินข้าวมองหันกินข้าวอิ่มแล้วก็พากันย่างเล่นอีก บ่อันเม็ดผลมันเข้ากล้องข่อยด้วยนี่ เดี๋ยวข่อยสิเซ็ตหน้ากล้องข่อยก็นะ สิเซ็ตจังไดข่อยก็กางจ้องนี่เห็นบ่ อืมมันมันแห้งละลายแล้ว สุดยอดเลย ไม่ใช่เบิ่งแมปอืม สิไปทางใด มันมันสู่เส้นทางอันใช้หน้าเท้าหรอบ่ พากันไปกินข้าวหันแซ่บแซ่บอาหารจีนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดรสชาติคล้ายๆเมืองไทยบ้านเฮาล่ะจ้ะอาหารจีนก็ได้ กินอันนั้นแหมซุปไหมจ้ะก๋วยเตี๋ยวแหม อืมก๋วยเตี๋ยวอ่าก๋วยเตี๋ยวอัน บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวหยังน้ออัน บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นก๋วยเตี๋ยวอัน ขนมจีบบ่ที่เขาใช้ขนมจีบไหมจ้ะเขาก็บ่ฮู้คือกัน ละแซ่บคือหยัง ใส่ใบกวางตุ้งโอ้แซ่บคัก เพิ่นกินสองถ้วยพุ่นน่ะ มันฝนมันตกเลยพี่น้อง รถกะหลาย Yeah, okay.
You have to go left,
ไป
You have to go left.
Okay, okay. I follow you. Come on. สิพากันข้ามฝั่งไปอิตาลีแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ว่าเจ้าสิพาเจ้าอยากไปอิตาลีมาสั่นไปพาจะไปโอเค ไปรถ ก็สิตามเจ้าไปสนุก <laughs> แต่อยากหัวอะไร เอาไปกับไปแต่แต่เธอ ฝนกระตกโอ้ย นิวยอร์กนอนนิวยอร์ก ฝนตกซุมื้อเลยจ้านิวยอร์ก มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้สิตกหมดมื้อเมื่อวานนี่ตกยามมื้อเช้ามื้อวันก่อนก็ตกยามมื้อเช้ามื้อนั่นก็ตกหมดมื้อมื้อนี้ก็หมดมื้ออีกโอ้ยหงึดหลาย อิหยังเฒ่า
That's the Manhattan Bridge up there.
Yeah.
Manhattan Bridge.
Over there นะ
Yeah.
Which way we go then?
Oh, we go this way.
Okay.
This way to Little Italy.
Okay.
Mulberry. Huh? It's got a mulberry. Mulberry. What's gonna know? Maybe about four blocks. That's it. Little Italy? Yeah. No, Mulberry. Yeah, in other words, Elizabeth, Mont, Mulberry. Two blocks down.
โอเคเพิ่นบอกทางพ่อใหญ่อยู่
Ah, long way. <laughs>
<laughs> Thank you.
I would say the best now because they changed a lot though.
Get the Manhattan Bridge. Is there, at the bottom of it, is there a very old famous pub in New York right drink?
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถ
Oh wait.
เป็นขนรถมา
This Manhattan Bridge, I realized that that ends. But the tavern's, I think it was down by South Ferry though, you know, you know. But I could be wrong.
No, it doesn't matter. It's not a big deal for me anyway. Come on.
Listen, the coming is more important.
เรื่องฝนตกพี่น้อง
Uh,
แถวพวกเจ้าอยู่ฝนตกป่ะจ้า อันนี้ตัวข่อยมาอยู่ไกลจากโรงแรมตัวข่อยอยู่เด้ นั่งแท็กซี่นั่งแท็กซี่จากโรงแรมตัวข่อยอยู่ม่าน
Mott,
มาหอดไชน่าทาวน์ นี่
Mulberry, three blocks.
Mulberry.
อัน
Thank you very much.
You're welcome.
มาหอดไชน่าทาวน์นี่ Honey how much we take taxi from uh, our hotel in Chinatown here?
Twenty-five dollars.
ยี่สิบห้าดอลลาร์ ยี่สิบห้าดอลลาร์อันอัน ยี่สิบห้าดอลลาร์ อเมริกาไหมจ้า แล้วพระเอกข่อยข่อยย่างน้ำกลล่าเหรอ ข่อยเป็นผู้ติดตาม เป็นบอดี้การ์ดให้พ่อใหญ่ได้สมือนี่ <laughs> คุณแล้ว <laughs> บริการปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ เป็นตาจ้างเป็นบอดี้การ์ดบ่พวกเจ้า <laughs> บอดี้การ์ดแบบข่อยนี่สุดยอดเลยเด้ <laughs> บริการสายห้าพี่น้อง <laughs> บริการสายห้าปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ถ้าพวกเจ้ายางคักๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเป็นเป็นมือโบกเป็นบ่ให้ยางแล้วก็ให้จอดคันเป็นมือโบกเนี่ยบ่ให้ยาง พุ่นนะฮันนี่ Citibank แดงสิ Citibank everywhere in here อืม อยู่นี่แม่จ้าอยู่อัน ป้าป้าป้า พ่อใหญ่ว่าป้าป้าสั่น อันอยู่อันนิวยอร์กแม่จ้า Citibank นี่หลายคัก เห็นบ่ร้านทองเห็นบ่ เอาบ่พี่อัจฉริยะสิซื้อซอยไปฝากแกเส้นแฟนคลับสุกุสุคนเอาบ่นี่เห็นบ่ ร้านทองคือจังเมืองไทยบ้านเฮาเลยใช้หน้าเท้าน่ะ อืม มีแต่ร้านทองเต็มหมดพี่น้องเอ้ย อืม ซื้อกำไลแขนไปฝากพี่บีก่อน <laughs> พี่บีว่าเอากำไลแขนกับตุ่มหูสันได้ยินอยู่พี่บีบอก <laughs> ไปแล้ว <laughs> ป้าหนาป้าแก้วสิเอาอย่างป้าหนาป้าแก้ว ป้าหนาป้าแก้วกับเป็นเจ๊แมว สิเอาอย่างอีหลาที่ซื้อไปฝาก <laughs> มันละคุณยายมาป้าป้าแล้ว คุณยายก็เป็นห่วงตะข่อยเด้ เพราะข่อยซุ่มซ่ามปั๊มปั๊มเปื่อไง ไปพาพวกเจ้ายางค่ะพวกเจ้าคือบ่เมียดอก ข่อยนี่เมียแห้ง ยางก็สุดยอดเลยจ้ะว่าออกกำลังกายพี่น้องมันได้บ่หนาว ใช่ในเท้านี่ไงขนาดใช่ในเท้าที่อัน ที่อันนี่ไหมจ้า มันมันเรื่องท้องเขาอยู่ท้ายพวกเจ้าเบิ่งคักอยากได้จะคนละเส้นสองเส้นมัน <laughs> มันมีทองมีเงินมีจี้มีโอ้ทุกอย่างสุดแนวเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเบิ่งรถเส้นบักใหญ่หนึ่ง ป้าบริไปกล้าซื้อใส่เส้นใหญ่ก็ดอก อืมใส่บ่ปาดคอขาดซะบ่ ไป ทาง
Right at right at right at the Chinatown welcome.
อ่าเย่ not far yeah พูดของขายค่ะ ของขายคือเมืองไทยบ่ คือแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นสำเพ็งน่ะเนาะแม่นบ่ ข่อยว่าสำเพ็งสิเด้ข่อยได้ยินแต่ชื่อแล้วก็ข่อยก็บ่เคยไปจักเที่ยสำเพ็งนี่ <laughs> เป็นจังได๋ผู้ได้ยินแต่ชื่อเพิ่นว่าสำเพ็งของขายหลายว่าซั่น ได้ยินแต่ชื่อพี่น้องบ่ได้ไปจักเที่ย เสียก็งาม เสียงาม ยางน้ำกรดผู้เบาต่อยต่อย งามไหนก็ได้ ฝนตกอีหลีเลยจ้า พวกแกพากินข้าวไปกินตำพุงเพื่อข่อยหน่อยเด้อ ไปทางไหนข่าวไปโลดบ่ต้องห่วงเขาดอกเขาสิยามปนเจ้า เขาบ่หนีไปไสดอกนะ คือเมืองไทยบ่ เสียคือเสียพญายสื่อเลยเห็นว่าเสียตำรวจ แฟนเขาว่าจะทายแต่ดากพ่อใหญ่หลายสัน บ่ทายจังไหนพ่อใหญ่บ่หันหน้ามา ทายแต่ดากเซ็กซี่พ่อใหญ่ให้พวกเจ้าเบิ่งน่ะดากพ่อใหญ่เซ็กซี่ <laughs> แต่อยากหัว ผู้เพิ่นเลยเบิ่งข่อยผู้เพิ่นว่ายายนี่เป็นบ้า แม่นอยู่จ้าเป็นบ้าแล้วจ้ะเธอ
You want to take a photo of this sign up here? Little Italy.
I
Say Little Italy on it.
I make video you see make video can see you see
Okay.
yeah พวกเจ้าเห็นป้ายป่ะนั่นมันมีไฟมันเหลียวบ่ค่อยเห็นหรอกจ้ะเห็นป้ายขาวๆหน่อยๆเห็นไหม อืม มันมีไฟกับมีไฟนี่มันสิเหลียวเห็นอยู่น้ำมันเว้นเนาะ อืม ถ่ายถ่ายรูปกับถ่ายบ่สะดวกหรอกเพราะอย่างว่าฝนมันตก เส้นเท้านี่ใหญ่ค่ะ นี่เห็นป้ายมันอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวค่อยถ่ายมองเบิ้งเห็นเห็นพวกเจ้าเบิ้งข้างหน้า ข่อยไปเที่ยวไซพวกเจ้าก็ได้ไปเที่ยวน้ำข่อยละมาหอดหมองใดพวกเจ้าก็มาหอดน้ำข่อยละอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆหมุนกล้อง ค่อยๆหมุนกล้องเห็นปะ เห็นปะ เห็นชัดบ่เนาะเนาะ พอสิซูมให้พวกเจ้าเบิ้ง นี่นะเห็นปะโอ้ยฝนมันตก โอ้ยขอชุ่มกลับก่อนฟูกกฝนมันเข่าหน้ากล้องข่อยกล้องข่อยสิเสีย ปะฮะนี่
Okay. Go back because um,
อ่า
I just want to show this, this sign here.
เดี๋ยวเสอ่า กลับแล้วพ่อใหญ่ว่าข่อยมาโชว์ป้ายซื่อๆเอ้ยพ่อใหญ่นี่แม่เป็นนาย ตัวให้ข่อยย่างคัก <laughs> พวกนึกว่าสิ <laughs> เขาสิเลิศสแมนแตนว้า คนนั่งกินตำบักหุ่งยังเลิศสแมนแตนกว่านี่งึดหลายพ่อใหญ่นี่เป็นตานายตัวให้ข่อยย่างคัก <laughs> มันนั่งถ่ายคู่กันไม่ได้เห็นว่าพ่อใหญ่ว่าให้ข่อยถ่ายรูปคู่นี่เลย เนาะ แต่หักนะ ถ่ายวิดีโอพวกแกเบิ่งกันแล้วกันนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ช้อปปิ้งหรอกพี่น้องข่อยช้อปปิ้งหลายค่ะข่อยเอาใส่กระเป๋ากระเป๋าข่อยมันเต็ม ล้นเลยเลยจ้าอืม ข่อยต้องซื้อกระเป๋าอัน backpack ไหมถ้าพายเอา งึดหลาย อืม มันหลายคักไหมมันเกินกิโลก็ใช้กระเป๋า backpack ซื้อกระเป๋า backpack สองใบสะพายเอาเลย อืม สุดยอดเลย ใส่ยัดยัดยัดหันสะพายเอาแต่ว่าอีหยังไปอีหยังแน่เห็นหยังก็ซื้ออย่างเดียวไหม นิดหลาย โอเคไปดอกพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับก่อนบ๊ายบายก่อนฮันนี่
สวัสดีครับ Bye bye.
อืม see you next time
See you next time, huh?
อืม